สวัสดีทุกคนกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งจะเป็นครับผมวันนี้ผมการรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยซึ่งน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมที่ผมรู้สึกว่าผมตื่นเต้นมากและผมก็มีความรู้สึกว่าหลายคนตื่นเต้นกับสิ่งนี้นั่นก็คือน้ำหอมของ Versace เนี่ยทุกคนซึ่ง Versace เนี่ยน้ำหอมที่ออกมาหลายรุ่นเขาอ่ะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จผมไม่อยากใช้ว่าค่อนข้างอ่ะผมว่า Versace เนี่ยทำน้ำหอมออกมาแล้วประสบความสำเร็จหลายลายมากไม่ว่าจะเป็นแบบ White Crystal หรือแบบบัวออมต่างๆนะครับผมและ อีกลายหนึ่งของ Versace ที่ประสบความสำเร็จสุดๆก็คือ Versace เวอร์ชันเป็น Eros ครับทุกคน ซึ่งลาย Eros เนี่ยออกมาครั้งแรกนะเขาใช้ชื่อว่า Versace Eros ตัวนี้นะครับผมซึ่งเป็นสีฟ้า ซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักน้ำหอมตัวนี้ดี และหลังจากนั้นหลังจากที่มันประสบความสำเร็จอ่ะเขาก็ได้สานต่อความสำเร็จมาด้วย Eros ที่ชื่อว่า Versace Eros Flame นะครับผมซึ่งสีแดงตัวนี้นะครับและล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่เขาแบบว่า เออพยายามที่จะเอา Versace Eros ตัวแรกมาทำเป็น อี ดี พี มาทำเป็น Parfum ต่างๆนานาซึ่งหลายคนก็เคยไปดมแล้วเรื่องผมก็เคยรีวิวแล้วผมมีความรู้สึกว่ากลิ่นก็มีความแบบไปในโทนนี้แหละนะครับผมซึ่งสีใดแบบไหนเขาก็จะไปในโทนนั้นแต่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาได้ออกตัวใหม่ออกมานั่นคือน้ำหอมที่ชื่อว่า Versace Eros Energy ทุกคนซึ่งเห็นจากขวดแล้วอ่ะมึง Energy ป่ะเป็นสีเหลืองๆครับอ่ะผมต้องบอกเลยนะว่าน้ำหอมตัวเนี้ยทีแรกอ่ะผมซื้อมาแบบหลอดแบ่งเออกะที่จะแบบเออเอามาใช้มาลองดูมารีวิวเฉยอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้มั้งแต่พอได้หลอดแบ่งมาแล้วไปใช้ประมาณสองสัปดาห์แล้วรู้สึกว่า เฮ้ยมันควรซื้อขวดเต็มแบบทุกคนเพราะว่า Versace Eros ตัวเนี้ยมันเป็น Versace ที่ให้ชื่อว่า Energy ครับทุกคนซึ่งสิ่งที่ผมจะต้องชื่นชมในตัว Versace ก็คือเขาทำมาในตระกูล Eros แต่ละตัวตั้งชื่อมาขวดแบบไหนสีแบบไหนมันค่อนข้างที่จะตรงกับสิ่งที่เขาจะสื่อนะครับซึ่งตัวนี้ออกมาในปี สองพันยี่สิบสี่ และที่สำคัญใน main accord นะครับเขาบอกว่ามันเป็นกลิ่น citrus ทุกคน citrus ซื่อๆอ่ะแบบ citrus เลยเขาตั้งใจจะเป็น citrus เลยดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูครับว่า Versace Eros ตัวนี้ที่ชื่อว่า Energy เนี่ยมันจะ boost Energy ของเราได้จริงหรือเปล่าครับโอเคเรามารับรู้โน้ตก่อนครับ top note เป็นกลิ่นของ lemon lime grapefruit blood orange silicon bergamot mandarin orange middle note เป็นกลิ่นของ pink pepper white amber black currant ส่วน base note เป็นกลิ่นของ oak moss musk และก็ patchouli ครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองกันครับว่า Versace Eros Energy เนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวสุดท้ายผมจะมาเปรียบเทียบกับสองตัวก่อนหน้านี้แล้วก็จะบอกว่าผมชอบตัวไหนที่สุดครับ Versace Eros Energy ครับหนึ่ง สอง สามหลังมือด้านขวาแล้วกันครับเอ้ยซ้ายปึ๊บ งงกันทั้งซ้ายขวานะครับทุกคนจริงๆแล้วแทบไม่ต้องมาแบบลองแบบนี้กับตัวเลยเพราะว่าใช้บ่อยมากครับทุกคน อืม คือน้ำหอมตัวนี้นะเขาออกมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus แบบชัดเจนมากด้วยความที่กลิ่นเขาจะออกมาในเชิงเลมอนมีเชิงเบอร์กามอตมีเชิงเป็นแบบ lime ใช่ไหม กลิ่นที่สาดและทำให้เรารู้สึกได้แบบชัดเจนมากเลยก็คือมันเป็นกลิ่นของความเป็นเลมอนเลมอนทุกคนเป็นเลมอนที่มีความใสๆเป็นเลมอนที่มีความกังวานแต่ก็ติดเขียว green ๆนิดนึงซึ่งความเขียวของเขาเนี่ยผมว่าน่าจะมากับกลิ่นแบบ เคยได้กลิ่นแบบเลมอนได้กลิ่นมะนาวที่ติดเปลือกมาไหม ใช่ครับทุกคนเป็นมะนาวเป็นเลมอนที่มีความติดเปลือกแต่ความติดเปลือกในของตัวนี้มันไม่ใช่ความติดเปลือกที่แบบขมเกินไปอ่ะมันเป็นความติดเปลือกเขียวๆที่กำลังพอดีทำให้กลิ่นมันมีเสน่ห์มากๆครับผมมันไม่ใช่เขียวเอ้ยแบบมันไม่ใช่แบบว่า citrus แบบส้มเฉยๆอ่ะมันดูมีมิติตรงนี้นะครับอ่ะพูดตรงนี้เลยผมเคยฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปที่ร้านกาแฟที่ไปประจำแล้วน้องร้านกาแฟก็บอกว่าหอมจังเลยพี่น้ำหอมอะไรแล้วเขาก็บอกกับผมว่าเฮ้ยมันมีความรู้สึกทรงๆของความเป็นแบบสับปะรดซึ่งถามว่ามันมีโน้ตของความเป็นสับปะรดไหม มันไม่ได้มีโน้ตของความเป็นสับปะรดครับทุกคนแต่สิ่งนี้มันให้ความรู้สึกถึงความแบบสดชื่นแล้วรู้สึกถึงความสับปะรดได้เล็กน้อยนะครับผมเออคุณจะจินตนาการถึงสิ่งทุกอย่างที่มีความแบบสดชื่นสดใสมีความ citrus มีความรู้สึกความแบบเออ boost energy อ่ะซึ่งชื่อมันบอกว่าชื่อ Eros Energy ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งชื่อมึงกับความรู้สึกที่มึงเป็นอ่ะโคตรใช่เลยครับ Energy โคตรดีน้ำหอมน้ำหอมตัวนี้ทุกคนแล้วพออยู่บนร่างกายของเราไปสักพักด้วยความที่มันมีกลิ่นของ Pink Pepper White Amber แล้วก็ Black Currant ใช่ไหมครับ ผมมีความรู้สึกว่า พออยู่บนร่างกายของเราไปสักแป๊บหนึ่งอะหลังจากที่ความ citrus ต่างๆที่แบบถาโถมแบบจัดเต็มให้เรา boost energy อะเขาจะเริ่มมีความซ่าๆขึ้นมาในกลิ่นนิดนึงซึ่งเป็นกลิ่นของ Pink Pepper ทุกคนทำให้กลิ่นมันมีมิติทางกลิ่นมากขึ้นความเป็น citrus ยังคงอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบนะแต่เขาจะเพิ่มในความซ่าๆขึ้นมาเริ่มเป็นน้ำส้มเริ่มเป็นน้ำมะนาวที่แบบมีความติดซ่าติดเปรี้ยวประมาณนี้ครับผมแล้วพอเขาอยู่บนร่างกายไปถึงโน้ตสุดท้ายของเราทุกคนเขาจะเป็นกลิ่นหอมที่รู้สึกถึงความแบบกลิ่นมัสมัสและความ citrus หวานหวานเข้ามากลัวด้วยเออนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของน้ำหอมตัวนี้เปิดตัวมาด้วยกลิ่นที่มีความสดชื่นจุดเต็มถ้าคุณอยากได้น้ำหอมที่มีความสดชื่นสดใส boost energy มีความส้มๆมีความ lime แต่ก็ ติดเขียวเล็กๆตอนแรกนะครับผมด้วยความเป็นเปลือกส้มอ่ะแล้วพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บเนี่ยท่อนกลางอ่ะเริ่มมีความซ่าๆขึ้นมาเริ่มใส่โซดาเข้ามาในกลิ่นอะไรเงี้ยเออลองจินตนาการดูนะแล้วสุดท้ายตบท้ายด้วยกลิ่นมัสที่มีความละมุนละมุนหวานหวานหวานของ citrus ไม่งงใช่ไหมหวานของ citrus ประมาณนั้นทุกคนนี่คือน้ำหอมตัวนี้อยากให้จินตนาการกันเลยไหมคุณเคยกินแบบว่าไอ้ลูกอมเอ่ออมยิ้มอ่ะที่มันจิ้มกับอะไรซ่าๆแล้วอมไปอ่ะตอนแรกจะเปรี้ยวมากๆเข็ดฟันแต่อยู่ไปเรื่อยๆจะมีความหวานนั่นก็คือน้ำหอมตัวนี้ทุกคนเป็นน้ำหอมที่มีความครบรสของความเป็น citrus แต่ก็ตบด้วยความเป็นมัสที่มีความหวานหวานนัวๆนิดนึงของ patchouli แต่ก็ไม่ได้มากนะนี่ก็คือทั้งหมดโดยรวมของน้ำหอมที่ชื่อว่า Versace Eros Energy ครับทุกคนซึ่งผมมันได้มาแบบขวด tester มันก็จะมีคำว่า tester นะถ้าใครเคยซื้อขวด tester ของไอ้เจ้าแบบ Versace Eros หรือ Versace ต่างๆเนี่ยเขาจะเขียนชัดเจนว่าขวดเขาเป็น tester นะครับผมโอเค สำหรับกลิ่นนี้เหมาะกับใคร ผมว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก เหมาะกับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่มีความกระปรี้กระเปร่ามีความน่ารัก และเหมาะสำหรับเด็กมัธยมต้นเป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวัยทำงาน น้ำหอมตัวนี้นะครับผมใครออกกำลังกายสายกล้ามเนี่ยคุณสามารถใช้น้ำหอมตัวนี้ไปออกกำลังกายได้ โดยที่เพื่อนร่วมงานเพื่อนที่ออกกำลังกายร่วมกันอ่ะไม่มองแรงแบบเฮียฉีดน้ำหอมอะไรไม่นะครับ มันเป็นน้ำหอมที่สามารถฉีดไปทำงานไปออกกำลังกายได้เลย โดยที่ไม่รบกวนคนอื่นนะและที่สำคัญน้ำหอมตัวนี้นะ ผมจะบอกว่า โอเค อันนี้ต้องบอกเลยว่า ในเชิงกลิ่นแบบนี้ citrus citrus แบบนี้มันอาจจะไม่ใช่กลิ่นที่คุณดมไปรู้สึกว่าอู้ว้าวแตกต่างชื่อการบนตัวบนโลก ไม่มีน้ำหอมที่กลิ่นประมาณนี้เลยไม่น้ำหอมตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นกลิ่นที่มีความสามัญประจำบ้าน และอาจจะนึกถึงน้ำหอมตัวอื่นๆได้ที่มีความ citrus แต่ความพิเศษของ Versace Eros Energy ตัวนี้ก็คือหนึ่งแหละ มันกระจายตัวได้ดี ซึ่งน้ำหอมที่เป็นกลิ่น citrus แบบนี้สามารถแปดบ้านได้กลิ่นแน่นอนอ่ะสุดแขนได้กลิ่นนะครับผม แต่ที่น่าสนใจน้ำหอมตัวนี้ก็คือ เขาเป็นกลิ่นที่คงความ citrus ได้นาน และสามารถติดผิวเราได้ น่าประทับใจผมว่า เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเป็นต้นไป และคำว่า เจ็ดถึงแปด เป็นต้นไปเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันจะมีความ citrus แบบแล้วก็แบบลอยทั้งตัวนะไอ้ความแบบกระจายตัวให้ทุกคนได้กลิ่น ทุกคนต้องได้กลิ่นคุณอะผมว่า สองถึงสาม ชั่วโมงอะได้กลิ่นแน่นอน แล้วหลังจากนั้นเขาจะเริ่มเบาลงแล้วก็เป็นกลิ่น skin scent ที่เข้ามาใกล้จะได้กลิ่นครับ ซึ่งไอ้กลิ่นที่เป็นความ citrus เบอร์เนี้ยแล้วให้ความทนทานประมาณเนี้ย ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าเขาทำกลิ่นได้ดีทำกลิ่นได้แบบว่า คงมาตรฐานของความเป็น Versace ตระกูล Eros อะทนทุกตัว ซึ่งตัวเนี้ยทนครับเป็นกลิ่นน้ำหอม citrus ที่ทนอยากได้น้ำหอมกลิ่น citrus สักตัวหนึ่งที่หวังผลได้ติดทนนานแบบน่าประทับใจอะ ผมว่า Versace Eros Energy ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ สามารถใช้ไปทำอะไรก็ได้ ไปเดทอ่ะถ้าคู่เดทของคุณเป็นคนกระฉับกระเฉงไม่ต้องการความหรูหราเบอร์นั้นอ่ะ ผมว่าตัวนี้ได้นะ ไปห้างไปเดินเล่นกันอย่างเงี้ย ส่วนงานกลางคืนที่มีความแบบว่าต้องใส่สูทผูกไทอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันอาจจะ มันก็มีความ boost energy แหละมันมันชื่อ energy อ่ะเออถ้าคุณจะไปงานแบบหรูหราดูดีดูแพง ผมว่าไอ้สองตัวก่อนหน้านี้ที่เขาออกมา จะน่าแนะนำมากกว่าครับ โอเค ผมจะขออนุญาตพูดถึง Versace Eros ทุกกลิ่นนะครับคร่าวๆ จริงๆเคยพูดไปหมดแล้วแหละ ว่ามันเป็นยังไงและผมชอบตัวไหนที่สุดใน สาม กลิ่นนี้นะครับผม Versace Eros ตัวแรกครับ ตัวนี้จะหนักไปกลิ่นที่ติดในเชิงแบบว่า เป็นความเป็นน้ำหอมผู้ชาย มีความละมุนละมุน มีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ มีความแบบสดชื่นอยู่นะ แต่ความสดชื่นนั้นมีความวานิลาอยู่ด้วยทุกคน มันจะเป็นกลิ่นที่มีความแบบ ดมไปแล้วอ่ะคุณรู้สึกถึงความเป็นน้ำหอมผู้ชายอ่ะ เออมีความ aquatic มีความติดหวานของความเป็นวานิลาครับผม ซึ่งน้ำหอมวานิลาผู้ชายในปีนี้รู้สึกว่ามันเริ่มมาแรง ถ้าใครอยากจะควานหาน้ำหอมที่มีความวานิลาวานิลา Versace Eros ตัวแรกก็ก็โอเคนะ มีความวานิลาแล้วก็สดชื่นบางเบานะครับผม คือแบบพูดยังไงดีวะ มันสดชื่นอยู่นิดนึงอ่ะ เออ มันมีความ citrus อยู่ แต่ก็หนักไปในเชิงวานิลามากกว่านะครับผมเออเป็นวานิลา citrus ที่มีความหอมๆใช้งานง่ายใช้ในเทศกาลอะไรก็ได้แบบไหนก็ได้ใช้ไปทำอะไรก็ได้นะครับผมส่วนไปออกกำลังกายตัวนี้ก็ผมว่าพอได้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Versace Eros Flame เนี่ยตามนั้นครับทุกคน Flame คือความร้อนแรงเป็นความสีแดงใช่ไหมตัวนี้มีความที่เหมือนกับ Versace Eros แต่เขามีความเผ็ดมากขึ้นมีความเซ็กซี่มากขึ้นถ้าจำไม่ผิดนะตัวนี้น่าจะมี Black Pepper ทำให้กลิ่นมันอะจากที่แบบว่าอันเนี้ยมันจะมีความสดชื่นอยู่นะแต่ก็มีความวานิลาหวานๆอยู่แต่ตัวเนี้ยสดชื่นวานิลาแต่ก็ใส่ความเผ็ดซ่าเข้ามามีความเซ็กซี่มากขึ้นนะครับผมดังนั้นนะครับผมสามกลิ่นเนี้ยน่ารักจังเลยหล่นแตกเป็นไงเนี่ยกรี๊ดใช่ไหมโอเคกูจับดีๆกว่าดังนั้นสามกลิ่นนี้ที่ผมมีอยู่นะครับผมถามว่าผมชอบกลิ่นไหนที่สุดเรียงระดับนะครับผมกลิ่นที่ผมชอบที่สุดก็คือ Versace Eros Flame ทุกคนก็ยังเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากและผมก็สั่งขวดเต็มไปแล้วเรียบร้อยนะครับตอนแรกว่าจะไม่สั่งแต่ว่าเออเอามาใช้ด้วยกันได้นะครับผมดีมากๆเลยแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบก็คือ Versace Eros Energy นี่แหละชอบพอๆกันกับตัวนี้แต่ส่วนตัวในมุมของผมนะ อ่ะถ้าคุณจะซื้อ Versace ตระกูล Eros น่ะ Flame กับ Eros ปกติไปเลือกเอาถ้าคุณชอบความเผ็ดซ่าในกลิ่นด้วยคุณเป็นคนที่อยากได้กลิ่นที่มีความเซ็กซี่เติบโตแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าเออตัวนี้คนใช้เยอะแล้วอ่ะ เป็นผมนะผมเลือก Versace Eros Flame เพราะผมมีความรู้สึกว่ามันมีความเซ็กซี่มันมีความเผ็ดซ่าแล้วผมก็จะซื้อ Versace Eros Energy ด้วยนะครับเพราะว่าสองตัวนี้มีกลิ่นที่มีความแตกต่างกันสรุปง่ายๆก็คือผมชอบ Versace Eros Flame ที่สุดก็ยังเป็นหนึ่งในใจของผมอะแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกซื้อนะครับผมผมอยากจะซื้อ Eros Flame แล้วก็ Eros Energy เก็บไว้กับตัวส่วน Eros ปกติเนี่ยถ้าคุณแบบอยากซื้อก็ซื้ออยากให้มันครบแต่ส่วนตัวผมว่าผมมีตัวนี้ก็แทน Eros ตัวแรกได้ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe จ้าผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกวันนี้ผมไปแล้วนะครับ และเสื้อตัวนี้ปีนี้เขาบอกว่ามันเป็นสีแบบปีของแบบ Mocha Mood ใช่ไหมก็พยายามใส่เสื้อสีนี้มาเพื่อให้ทุกคนได้เห็นว่าเออเราก็อินเทรนด์อยู่นะกับความเป็น Mocha Mood ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับวันนี้ผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ